วิ่งแค่นี้เองเหรอวะไม่แต่งอ่ะ เจ็ดล้านไอ้สัตว์ เอาดีๆเหี้ย
หวัดดีครั้งที่สองนะลุงแม็ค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 
สวัสดีครับ ขอบคุณห้าสิบบิตนะเอ้ยห้าห้าสิบห้าบิตด้วยนะครับสวัสดีครับ เหี้ยโคตรเต่า อ่าแลกพี่นาวไอ้เหี้ยประมูลรถกูแม่งคงมองตาปิบๆและไอ้สัตว์ ไอ้เฟซก่อนเดี๋ยวค่อยไปรับครับ ฮะ เดี๋ยว
ลุงจะแต่งคนนี้เป็นสีอะไรครับ
อีกไม่กี่วันก็ประมูลแล้วไอ้สัส
หลับเหรอ อ๋อเหรอ เราหมัดเปล่าเปล่า
ไม่รู้ดิ
ไม่มีอาวุธแล้วพวกมันอ่ะ เออเออเออ
ไม่ไหวแล้วครับ
สำนักหมัดปลาปากกระเป้าแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
ยมชุนแล้วเมื่อกี้ยมชุนแล้ว
ถึงเวลาแล้ว
มันวันวันเดียวปะเนี่ย
กูได้มาแต่งมาห้าล้าน
อุ้มอยู่นะอุ้มอยู่นะอุ้มอยู่
ใจไหมลุง
คืนหนึ่งอยู่นะ
มาลองขับดูดิ
นายลุงขอดูหน่อย
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วเหมือนจะเป็นคันเดิมปะมาแต่ง
โอ้โหแล้วมาหลอกปันเงินลุงตอนก่อนประมูลเนี่ยนะ
เจ็ดล้าน
แม่ลุงเสียงแบบดูดีใจเกินนะ
หลอก เขาหลอกเรื่อยนะลุงนะ
เข็ดโดนหลอกไม่เข็ด
ในราคาเจ็ดล้านให้ทุกคนไปแย่งซื้อกันไอ้เหี้ยกูก็แบบ
ผมจำได้คันเดิมที่เรามีเมื่อก่อนใช่ไหมพี่พิง
คันแบบงอมๆไปก่อนเรา
คันโง่ๆอ่ะ
อันนี้มันจูน
เดี๋ยวขอดูค่าจูนก่อน
ที่เอาไปขายให้ลุงทอมมาคันเนี้ย
ไอ้คันที่ยกล้ออ่ะ
ใช่ปะ
ใช่ป่ะที่ลุงทองขับไปก่อน
เอายกล้อ
แต่งแล้วเหรอ
อันนั้นมันเป็น
ไม่ได้แต่งแต่งล้านกว่า
อันนี้แหละที่มันแต่งสองคันไปก่อน
ใช่ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละที่กากๆอ่ะ
กากาก
คันนี้ไงพวงมาลัยติดล้อเนี่ย
เนี่ยจำที่จำเสียงได้แบบเสียงแห้งแห้ง
โดนลุงโดนหลอกขายสองรอบเลยคันนี้แผลเก่านี่หว่า
ไม่ซื้อเลยจะเสียใจ
เอาซื้อแล้วไม่เสียใจหนักกว่าเดิมอีก
คิดที่อะไรไว้สัตว์
งอมไปดิเจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
อือหือเลย จูนได้ด้วย
เปลืองกล่องพี่เปลืองกล่อง
ได้อยู่ได้อยู่ถ้าถ้าถ้าซื้อมาพิงถ่ายรูปอะได้อยู่นะ
ไอ้เหี้ยคือคือไอ้รอบก่อนมันก็พูดเงี้ยได้อยู่ได้อยู่กูเห็นมีใครขับเลย
ไม่ก็แบบเงินเหลือไงซื้อมาพิงถ่ายรูปไง
ก็ได้อยู่นะ ทางทางอะ
ไม่จอดอยู่ในอู่อะ
ไอ้เหี้ย ให้ได้อยู่เจ็ดล้าน
ได้อยู่
เจ็ดล้านลงซื้อมาพิงแบบไม่รู้จะใช้เงินกับอะไรอ่ะ
เออเนี่ยมันเหลือ
เออ
มุมนี้ก็ได้อยู่นะมุมเจ็ดล้านอ่ะ
เนี่ยประชุมกันแล้วก็อะ อะไรอ่ะอะไร
ขับไปตีกอล์ฟไงขับไปตีกอล์ฟไปเพื่อนเซิร์ฟ
ตีกอล์ฟ
ขับไปตีกอล์ฟขับไปตีกอล์ฟเพื่อน
ช่วงเช้า ไม่ต้องซิ่งก็ได้นะ
สนามกอล์ฟอยู่แค่นี้
ใช่ขับไปตีกอล์ฟอะไรเงี้ย
ไอเซิร์กว่ามึงที่มึงต้องไปบอกท่าเขาแล้ว เขาหาอยู่เนี่ย
เขารู้
เขารู้เขารู้
ภาษา
นอนไม่พักเลย
โอ้โหเขารู้ใช่ไหมไม่เขาดูโถภาษาอังกฤษ
เขาหาท่าอื่นอยู่
โอ้มึงมึงดูถูกลุงกูที่อยู่สวีเดนไม่รู้กี่มานานแค่ไหนมึงอย่า
มึงดูมึงดูแขนลุง
เฮ้ย เขาเขาหาอยู่เขาไม่ได้หาเขารู้ เขาลองท่าเฉย
เออเขาอาจจะลองท่าแล้วว่านั้นน่ะ ล่าสุดเข็นรถแล้ว
อันนี้อันนี้ อันนี้เอลดีอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ เอลดีซะด้วย
พอดีมุดมุดไปดูช่วงล่างแล้ว
อันนี้
เจ็ดล้าน เจ็ดล้านเลย
หรือว่าเขา หรือว่าเขาจะ
เริ่มแล้วท่าเริ่มมาแล้ว
หลอกขายกับเราแล้ว อา สามห้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ น้อยๆเป็นล้าน ขายคืนก็ไม่ได้เลยไม่ใช่รถประมูล
<laughs> ไม่ขายก็ต่อคนอื่นไงพี่
ใครจะซื้อวะ
ย้อมแมวดิ
ใครจะซื้อถามจริงคันไหน
มึงว่าเขาเจอท่า ขาแล้วนะขาแล้วนะ
จาน
เออกูดึงคอเลยดิ
ขายจาน
ซื้อทำอะไร ขับไอ้นี่ดีกว่าอาร์สอง
เฮ้ยพี่พิงจำได้เปล่า เจ็ดล้านเลย
ไม่เกิน
เจ็ดล้านกับสามสี่แสนมันต่างกัน ยี่สิบเท่าเลยนะ
ขับสามสองดีกว่าครับคันนี้
เยี่ยมน้ำส้มแดกด้วย
เปรี้ยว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 
เฮ้ย
สามสองจะบัฟด้วย
เออเดี๋ยวสามสองก็บัฟแล้วเนี่ย รถในร้านก็บัฟหมดแล้ว
ไอ้โคตรบัฟเลย เฮ้ย แค่เห็นบุหรี่กูติดมือกูวะ
เห็นไอ้เหี้ยข้างคาบุหรี่เหี้ย
ไหนวะ
ลุงลุง
ลุงถือบุหรี่เขาเท่เลย
เห็นปะลุงเห็นผมถือปะ
เห็น
ไม่ผมผมโพสท่าไปเรื่อยแล้วผมก็เดิน
เหี้ยคีบเลยว่ะคีบเลยว่ะ
ไอ้เสื้อของกูก็ติดมึงเห็น
สไลด์ก็ติดแล้วเนี่ยแค่สไลด์เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูติดก้าติดมือ
เอ้ยหล่อจัด
ของกู
ที่จัดอ่ะ
กองเลยอ่ะของกูกองเลยมึงดูดิ
พักหนึ่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัวแข็งอีก
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะอะไรอะอะไรอะอะไรอ่ะ
อ๋อใครมา
อะไรอ่ะ อัพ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 
ไม่มีอะไรเลย
อัพ
อะไรอะคนเดิมมาเนี่ย ชัดเลยคนเดิมกูไปเจอมา
คนที่
มึงเอาไปตรงหมอไหม
มันก็หลูบมาเรื่อยๆอ่ะ
ชอบบัวเหรอ
ใช่จับบูที่หาย
หัว
เฮ้ยจานเท่ว่ะเราเหมือนวัยรุ่นโตนุกเลย เช็ดเช็ดหัวคิวดิ
ไอ้เหี้ยไอ้คือไอ้เหี้ยคือตรงนี้คือ
อันนี้คือเรามีอุ้มอยู่ปะ มีอุ้มอยู่ปะ
มีไอ้โชคอุ้มอยู่มั้งไอ้สุดท้ายแล้ว
มันไม่กดเคสแล้วพวกมันอ่ะ
แบบแบบหนึ่ง
ใครอ่ะขอใครมา
ดีจีที่ของหายไปแล้วอ่ะ เนี่ยกูก็ว่ากูก็ไปดักจุดอ่ะไอ้ที่นี่ออกมาตัวเปล่าเลย ปล่อยเดินเลย
จุดจุดไหนวะมันเอาขายดีจังวะ
ไอ้ไอ้ไอ้จุดโฟกัส
นาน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 
จาน ก็ทำท่าอะไร ก็ทำท่าอะไร
ดูไม่ทันดู
ไอ้คิมุก็ยังหล่อ
ไอ้นิ้วเราแม่งเท่อะ
เท่ว่ะเฮียก็เท่เลย
สำหรับกูนะโกยาอะไรจะหนูรู้วะโกยาตรงไอ้โกดังโกดังไอ้เนี่ยโกดังข้างล่างอ่ะ โกดังเลเวลข้างล่างอ่ะจำได้ปะที่มันเป็นอู่จอดรถเราต้องปีนขึ้นไปอ่ะ
อ๋อจุดขี้ระยำเลย
พยายามจัดแล้วตำรวจแม่งมาตอนนั้นโคตรมันอ่ะ
ที่แม่งยิงปุ๊บร่วงหมดเลยสัตว์
หน้าบ้านกูแม่งมันตุบตับตุบตับยิงล็อกแบ็คโอ้โหกูมุดแล้วมุดอีก
บอกแล้วให้ปล่อยไปเลยให้ปล่อยเลย
มันปล่อยมันปล่อยไม่ทันแล้ว
มันโพได้เล่นไงได้ตีได้ด้วย
ได้
โดน
โอ้ยเมื่อก่อนแบบตำรวจไม่เข้าไม่เอ๋อหมดอะ
มาน้อยโดน
คือกูปล่อยแล้วนะแต่แค่ว่ามันแบ็คแล้วมันเบเนี่ยโดนศพอะ
กูเว้ยสองวอนก็เอาจัดกูเต็มเป็นสักไม่เคยคุม ขอบคุณแคนดี้ด้วยนะครับ
มาสุลต่านมาส่งนะครับ
ครับ
เฮ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
เท่เท่เกิน
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วมันติดรถงี้เลยเหรอ
เท่ได้ใบนะ
เฮ้ยลุงทำอะไรอ่ะเริ่มอะไรอ่ะ เริ่มอะไรอ่ะ
ใครขึ้นมา ใครขึ้นมา
ช่วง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 ไหนช่วงไหนน้องน้องจบที่ไหน
เออ
จบที่ไหน เออ
ใครว่าลุงไปดูดีกว่ากูนึกว่าใครไอ้
เราระเบิดขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ไอ้ตีมันสอนสูตรอะไรก็ไม่รู้
สุดใบเหลียงแน่ถ้าแม่ไม่ว่า เฮ้ยตะกี้กอดอกเหรอ เชี่ยโคตรเท่อะตะกี้นั่งแบบกอดอกอ่ะเหมือนงอนเหมือนงอนอ่ะ ถ้าอาตีก็ทำใหม่ดิมันกอดอกอ่ะ เฮ้ยนี่มัน
ทวงหลังก็ทวงหลัง
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อะไรครับเป็นไรอ่ะการ
การการการ
การ เอออย่างเงี้ยเหมือนเมียงอนผัวท่าทางอย่างเงี้ย
เหมือนเอาหมวยงอนมึงใช่ปะ
อืมใช่เหมือนเลยอ่ะจริงๆแบบแบบตัวจะไม่โดนอ่ะ ไม่มีใครแล้วไปดักรอก็ไม่เจอ ไปวันนี้พอแค่นี้
มือผมดิพี่ตี
ไม่ไม่มันจะมีเคสหนึ่งของเราอะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไงอ่ะ
เออก็เท่ก็เท่
เฮ้ยทำไงอ่ะ
มันคือแฟชั่นอันใหม่
เคบุหรี่บุหรี่ค้างเย็ดเค
บุหรี่ทำมือบุหรี่ทำมือ
เออไอหน้าหมีอะไรเนี่ย
กูรอจูรถอยู่เนี่ยไอ้เชี่ย
นี่พี่ตีเจ็ดล้าน
เฮ้ยออดี้ออดี้อ่ะออดี้ต้องขอพระเจ้าอีกอ่ะเพราะว่า มันถ้าลุงลุงไอ้อย่าบอกนะเราซื้อห้าล้านห้าเราได้กล่องจูนอ่ะ
ไอ้เหี้ยไรสัตว์
อ๋อเหรอนึกว่าแถมกล่องจูนเนี่ยลุงจูนได้
บ้านแต่งกูแต่งร้านหนึ่งอ่ะ
ลุงพอเหอะอันเนี้ยลุงไม่เข็ด
ระเบิดระเบิด
อันเนี้ย
ลองขับดูดิโคตรแรง
ว่าไงว่าไง
ไม่ต้องขับกันรู้
ท่าซีซีอ่ะท่าซีซี
เราเคยเราเคยเจ็บกับมันนี่
สีคันเดิมเลยคันนี้คันเดิมเลย
เจ็บต่อไปเว้ย
คันเดิมสไลด์
ใช่ติดมือเลย
เจ็บแน่นอน
สไลด์อ่ะ
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ